สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Tarot นะคะ วันนี้ก็อยู่เคเช่นเคย แล้วก็คลิปข้อความจากเขาถึงคุณนะคะ ดูได้ตามลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะ ถ้าใครไม่ทราบว่าเฮ้ยลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์เนี่ยคืออะไรนะคะ เค้กแปะคลิปไว้ข้างล่างนะคะ ลองไปเลือกดูเนาะว่ามันคืออะไรนะคะ จะได้ เลือกดูถูก หมายถึงว่าเลือกดูได้ถูกต้องเออประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยที่ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์มังกรนะคะ มังกรเนาะดูซิว่าคนที่คุณนึกถึงตอนนี้เขามีอะไรอยากจะบอกอยากจะพูดกับคุณบ้างคะ อันแรกเขาอยากบอกว่า เขาเป็นคนที่รักจริงหวังแต่งนะเขา รักแรงหึงแรงด้วยแล้วเขาก็รู้สึกว่า เขาอยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของคุณเขาไม่อยากแชร์คุณไม่อยากแบ่งปันคุณกับใครนะคะเขาเขาหวงคุณอะอยากเก็บไว้ ให้ตัวเองได้เห็นความน่ารักความจริงใจความดีของคุณแต่เพียงผู้เดียวไม่อยากแชร์ไม่อยากแบ่งคนอื่นนะคะแล้วก็ เขายังอยากบอกคุณอีกว่าเขารักคุณแบบแบบที่โงหัวไม่ขึ้นนะหลงมากรักมากรักจริงๆรักแบบที่ไม่เคยรักใครได้มากขนาดนี้มาก่อนเลย แล้วก็ <laughs> ถ้าคุณกับเขาเคยมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันแล้วเนี่ยเขาก็นึกถึงช่วงเวลาดีๆเหล่านั้นนะตลอดเลยนะคะแล้วก็ถ้ายังไม่เคยมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันเขาก็อยากจะมีโมเมนต์โรแมนติกกับคุณอยากอยู่ด้วยกันสองต่อสองอะไรประมาณนี้นะคะอยากมาแบบแอบจินตนาการแอบคิดถึงแอบนึกถึงเรื่องนี้อยู่บ่อยๆนะคะแล้วก็ ตัวเขาเนี่ยอยากที่จะ นัดเจอพบเจอคุณเร็วๆนะคะหรือว่าถ้าเคยเจอกันแล้วก็อยากเจออีกอยากเจออีกตอนนี้เลยวันพรุ่งนี้เลยอะไรประมาณนี้นะคะคิดถึงมาก อยากคุยด้วยอยากเจออยาก อยากให้ร่างกายอยู่ใกล้กันนะอยากอยากสัมผัสกันอยากมีแบบ intimacy moment อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยากจะใช้เวลาร่วมกัน ทุกๆนาทีประมาณนี้เลยค่ะเขาดูคลั่งรักคุณมากเลยนะเนี่ยเออ energy เขาประมาณนี้นะคะไม่รู้ว่าใครเนาะ <laughs> โอเค อ่ะไปต่อนะกับเพื่อนๆที่อยู่ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์กุมนะคะคนในใจคุณตอนนี้เขามีอะไรอยากจะบอกคุณบ้างคะ เขาอยากบอกคุณว่าตอนนี้เวลามันแบบ มันมันผิดเวลาค่ะมันอาจจะเป็นคนที่ใช่แต่มันไม่ มันผิดที่ผิดเวลาอะไรประมาณเนี้ยชีวิตเขามันอาจจะยุ่งเหยิงหรือมันเป็นจังหวะชีวิตที่ คุณกับเขาเจอกันในจังหวะชีวิตที่มันไม่ใช่อ่ะอะไรประมาณนี้ค่ะนี่คือสิ่งที่เขาอยากบอกเนาะแล้วเขาก็อยากบอกคุณอีกว่า ถ้าเขาพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณตอนนี้คุยกับคุณตอนนี้หรือจีบคุณตอนนี้เนี่ยมันอาจจะทำให้เขา สูญเสียอะไรบางอย่างที่เขาพยายามรักษามาตลอดหรือพยายามที่จะ สร้างมาตลอดพยายามที่จะแก้ไขปัญหาที่มันมีอยู่ในชีวิตมาตลอดอะไรเงี้ยคือถ้าเขารับคุณเข้ามาในชีวิตตอนนี้หรือเป็นแฟนกันตอนนี้คบกัน เปิดใจคุยกันตอนนี้มันอาจจะยิ่งสร้างปัญหาผลลัพธ์มันอาจจะออกมาเป็นในเชิงลบมากกว่าเชิงบวกประมาณนี้นะคะ แล้วก็เขายังอยากบอกคุณอีกว่าคุณน่ะเข้าใจผิดนะ แล้วก็อย่าคิดไปเอง เรื่องบางเรื่องอ่ะคุณไม่ได้รู้จริงๆ แล้วตัวเขาเองก็ยังไม่พร้อมที่จะอธิบาย นะคะ บางเรื่องที่คุณพูดมาอาจจะด้วยประชดหรืออาจจะด้วยใดๆก็ตาม เขารู้สึกว่ามันไม่ใช่ มันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดนะอะไรอย่างเงี้ย แต่ เขามองไม่เห็นประโยชน์ของการที่จะพูดหรืออธิบายอะไรในตอนนี้นะคะ แล้วก็เขาอยากให้คุณรักตัวเองให้มากๆในตอนนี้ เขาอาจจะรักคุณไม่ได้ในตอนนี้ ดูแลคุณไม่ได้ในตอนนี้ สิ่งเดียวที่เขาจะบอกคุณได้นั่นก็คืออยากให้คุณดูแล แล้วก็เทคแคร์หัวใจตัวเอง ร่างกายตัวเอง ดูแลตัวเอง รักตัวเองในตอนนี้ให้มากๆ เพราะเขาทำไม่ได้นะคะในตอนนี้นะ โอเค อ่ะ ไปต่อนะคะ ไปต่อกับเพื่อนๆลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์มีนนะคะ คนที่คุณนึกถึงอยู่ในใจตอนนี้ เขามีอะไรอยากจะบอกคุณบ้างคะ ดูสิ เขาไม่อยากสูญเสียคุณไปนะ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม เขาไม่อยากให้คุณหายไปจากชีวิตเขา เขาอยากให้คุณอยู่ในชีวิตเขา เขาอยากมีคุณอยู่ใน ชีวิตเขาต่อไป ไม่อยากเสียคุณไปเลยอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ไม่อยากให้คุณไปอะไรประมาณนี้ แล้วก็ เขารู้นะว่าสิ่งที่เขาเคยพูดอ่ะ มันทำร้ายจิตใจคุณมาก แล้วก็ฝังใจอยู่ในใจคุณด้วย สิ่งที่คุณกับเขาเคยพูดกันอ่ะ บางทีมันเป็นบทสนทนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณเจ็บ เขาก็เจ็บเหมือนกัน อืม เขาอยากบอกคุณอีกว่า คุณทำให้เขาอ่ะ อยากจะเหมือนกับแหกกฎ หรือว่า เดินทางลัด หรือทำอะไรที่มันไม่ควรจะทำอ่ะ เพื่อให้คุณกับเขาได้อยู่ด้วยกัน ได้รักกัน ได้ใช้เวลาร่วมกัน ได้ ได้ครองรักกัน ได้คู่กันอะไรเงี้ย แต่มันเหมือนติดอะไรบางอย่างอะค่ะ เขา เขารู้สึกว่าไอ้การที่เขาจะมาเจอคุณหรืออยู่กับคุณหรือคุยกับคุณอะ มันเป็นอะไรที่ไม่ถูกต้องหรือมันผิด ดังนั้น มันเหมือน เขาไม่อยากสูญเสียคุณไป แต่ การแยกกันของเราในเวลาเนี้ย มันคือเรื่องที่ดีที่สุดสำหรับคนทั้งคู่ อืม คุณทำให้เขาอยากจะแหกกฎหรือว่าทำอะไรบางอย่างที่ไม่ควรทำอ่ะ เออ อันนี้คือสิ่งที่เขาอยากบอก นะคะ แล้วก็เขาหมายความแบบที่เขาพูดครั้งล่าสุดอ่ะ เขาบอกคุณว่าอะไร เขาพูดกับคุณว่าอะไร เขาหมายความแบบนั้นจริงๆนะ แล้วก็เขาคิดถึงคุณ อันนี้ อันนี้เค้กรู้สึกเค้กก็เลยบอกนะคะ คิดถึงการกอด ถ้าคุณเคยกอดกัน เขาคิดถึงช่วงเวลาที่เขากอดคุณ กอดแน่นๆ อะไรประมาณนี้ค่ะ อืม นี่คือสิ่งที่เขาอยากบอกคุณในวันนี้ตอนนี้นะคะ โอเค ไปต่อนะกับเพื่อนๆลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์เมษนะคะ ไหนดูซิเมษคนในใจคุณเขามีอะไรอยากจะบอกคุณบ้างคะ เขาอยากบอกคุณว่าครอบครัวคุณน่ะอาจจะไม่ยอมรับเขาหรือว่าอาจจะไม่ชอบเขาก็ได้อะไรเงี้ย เขามีความกังวลนะ ว่าครอบครัวคุณจะไม่ยอมรับเขาไม่ชอบเขา เขาอยากให้คุณเป็นฝ่ายเลือกว่าในความสัมพันธ์เนี้ยจะไปต่อหรือว่าจะหยุดนะคะ แล้วก็ เขายังอยากบอกคุณอีกว่าเขาเองอ่ะตัดสินใจด้วยตัวเองคนเดียวไม่ได้ มันต้องตัดสินใจร่วมกัน เขา เขาไม่รู้ว่าทางเลือกหรือว่าทางออกของปัญหาในตอนนี้คืออะไร เขาไม่รู้ว่าสิ่งที่ดีที่สุดในตอนนี้ที่เขาควรจะทำอ่ะ มันคืออะไร เขาก็คิดไม่ออกเหมือนกันอะไรเงี้ย เขาอยากฟังความคิดเห็นจากฝั่งคุณด้วย แล้วก็อยาก อยาก คือถ้าคุณเป็นฝ่ายเลือกอ่ะ เขาก็อยากให้คุณเป็นคนใช้สิทธินั้นในการเลือกว่าจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ เขารอคำตอบจากคุณนะ ว่าคุณอยากไปต่อกับเขาไหม หรืออยากให้เรื่องทั้งหมดมัน พอแค่นี้มันจบแค่นี้อะไรประมาณนี้ค่ะ อืม นี่คือสิ่งที่เขาอยากบอกคุณในวันนี้เนาะ โอเค ไปต่อนะคะ กับเพื่อนๆที่อยู่ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์พฤษภนะคะ คนในใจคุณตอนนี้เขามีอะไรอยากจะบอกคุณบ้างคะ เขาคิดถึงคุณมากนะ คุณคิดถึงเขาบ้างไหม ตอนเนี้ยเขาทำได้แค่ จินตนาการคิดวางแผนว่าเออถ้าได้เจอคุณได้ใช้เวลาร่วมกันกับคุณเนี่ย มันจะเป็นยังไงจะมีความสุขแค่ไหน มันจะดีอย่างนั้นดีอย่างนี้อะไรเงี้ย เขาได้แต่จินตนาการนะคะ อาจจะหมายความว่าณตอนนี้เวลานี้คุณสองคนอยู่ในช่วง separation ไม่ได้เจอกัน หรือเป็น long distance relationship อยู่ไกลกัน หรือไม่ได้เห็นหน้ากันมานานแล้ว ไม่ได้คุยกันนานแล้วอะไรเงี้ย ดังนั้นเขาก็เลยเหมือนกับ เขาคิดถึงคุณอะคุณคิดถึงเขาไหม แล้วก็ เขาอยากจะทำนั่นทำนี่กับคุณอะไรเงี้ย แต่มันไม่ได้เกิดขึ้นในชีวิตจริงอะ มันเกิดขึ้นแค่ใน ในใจเขาในหัวเขาในความคิดเขาในจินตนาการเขาอะไรประมาณนี้ค่ะ ตัวเขา กำลังรวบรวมความกล้านะ ที่จะทักมาโทรมา อยากคุยกับคุณ อยากนัดเจอ อยากเริ่มต้นความสัมพันธ์ด้วยกันใหม่กับคุณ อะไรประมาณนี้ค่ะ จะทักมา จะโทรมานะ อะไรเงี้ย เดี๋ยว เดี๋ยวจะทักมาเร็วๆนี้แหละ อะไรประมาณนี้ค่ะ นี่คือสิ่งที่เขาอยากบอก แล้วก็ เขาอยากบอกคุณอีกว่าเขาฝันถึงคุณด้วย ฝันถึงคุณแบบที่ตัวเขาก็รู้แหละว่าเขาคิดถึงคุณมากอะ มันก็เลยเหมือนกับเก็บมาฝันอะไรประมาณนี้ค่ะ อืม คิด คิดดูว่าเขาคิดถึงคุณมากแค่ไหน เขาถึงขั้นเก็บมาฝันแบบเก็บไปฝันเป็นตุเป็นตาเป็นเรื่องราวเลยอะไรเงี้ย แล้วก็ น่ะ มันเหมือน เหมือนกับจะย้ำให้คุณรู้ว่าเขาคิดถึงคุณจริงๆนะอะไรเงี้ย แล้วตัวคุณล่ะคิดถึงเขาบ้างไหม อืม โอเค ไปต่อนะคะ กับเพื่อนๆที่อยู่ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์เมถุน นะคะ เมถุนเนาะ ก็คนในใจคุณตอนนี้เขาอยากบอกคุณว่าอะไรคะ เขาอยากบอกว่าสิ่งที่คุณเคยบอกเคยพูด เคยเตือนเขาเคยอธิบายอะไรเงี้ย เออ คุณพูดถูกนะ คุณถูกแล้วอะไรเงี้ย คือคุณ คุณพูดถูก สิ่งที่คุณพูดอะมันถูกต้องแล้วอะไรเงี้ย อืม ตอนนี้เขารู้แล้วว่า เออ คุณพูดจริง คุณพูดถูกประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เขายังอยากบอกอีกว่าตัวคุณน่ะ ก็รู้อยู่แล้วนี่ว่าเขารู้สึกยังไง คุณก็รู้ความจริงตั้งแต่แรกอยู่แล้วนี่ อะไรประมาณนี้ค่ะ เนี่ยอย่างที่เขาบอกคุณน่ะ มันเหมือนบทสนทนาเลย เหมือนเขากำลังคุยกับคุณน่ะว่า เออ สิ่งที่เธอเคยพูดอะ เออ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ เออ ใช่ เธอก็รู้นี่ว่าเรารู้สึกยังไง ประมาณนี้ค่ะ เธอก็รู้นี่ว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง เนี่ย อันนี้คือสิ่งที่เขาอยากบอกคุณ แล้วก็ต่อมา เขาอยากบอกคุณอีกว่า ให้เวลาเขาหน่อย เขาไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใครเลย แบบที่รู้สึกกับคุณน่ะ ไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อนเลย ดังนั้นน่ะ เขาขอเวลาในการ ตั้งสติ แล้วก็ปรับจูนตัวเองกับความรู้สึกที่ที่เกิดขึ้นในใจตอนนี้หน่อย อะไรประมาณนี้ค่ะ อืม แล้วก็ ตัวเขาอะ อยากบอกว่าเขาไม่กล้าที่จะคุยกับคุณตรงๆ ไม่กล้าที่จะมองหน้า ไม่กล้าที่จะสบตา ไม่รู้ว่าเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาเนาะ แต่ว่าตัวเขาอะรู้สึกว่า สิ่งที่เกิดขึ้นน่ะ มันทำให้เขาไม่กล้ามองหน้าคุณน่ะ อาจจะด้วยไม่กล้ามองเพราะเขินอาย หรือไม่กล้ามองเพราะละอายใจ หรือไม่กล้ามองเพราะว่ารู้สึกว่า มองไม่ได้ อืม ประมาณนี้นะคะ มันเป็นความรู้สึกของหลายๆคนรวมๆกัน เค้กก็ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ แต่ก็แมสเสจมันประมาณนี้นะคะ โอเค ไปต่อนะกับเพื่อนๆที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์กรกฎนะคะ กรกฎเนาะ คนที่อยู่ในใจคุณตอนนี้เขาอยากบอกคุณว่าอะไรคะ เขาอยากกอดคุณนะ แปลว่าเขาคิดถึงคุณนะคะ ถ้าคุณสองคนเคยกอดกัน ตัวเขาก็ เหมือนนึกถึงช่วงเวลาที่เคยกอดกันนะคะ แล้วก็ตอนนี้ ที่อ่านไพ่อยู่ เขาอยากกอดคุณ แสดงว่าคิดถึงมากนะคะ น่าจะคิดถึงมาก แล้วก็ เขามีเรื่องหลายๆอย่างที่อยากพูดอยากคุยนะคะ แต่ว่าอีโก้ค้ำคอก็เลยทำให้เขาแบบ ไม่ทักมา ไม่พูด ไม่คุยอะไรประมาณนี้ทั้งที่แบบอยากคุยมาก คิดถึงมาก แล้วก็อยากกอดนะคะ เขายังอยากบอกคุณอีกว่า เสียงของคนอื่นน่ะ ที่คนแบบนินทาคนพูดกันไม่ว่าจะเป็นฝั่งเขาที่เหมือนกับได้ยินเรื่องราวของคุณ หรือว่าฝั่งคุณที่ได้ยินคำนินทาเรื่องของเขาอะไรเงี้ย หลายๆเรื่องอะมันไม่จริง แล้วตัวคุณเองเขาเองอะทั้งคู่อะก็รู้ว่าเฮ้ยเรื่องที่เราได้ยินมามันไม่จริงอะไรเงี้ย ดังนั้นน่ะ เขา เขาอยากบอกคุณว่าอย่า อย่าเก็บมาใส่ใจได้ไหม อย่าเชื่อข่าวลือเหล่านั้นอะไรอย่างเงี้ย คือ เหมือน เหมือนเขาอยากบอกคุณว่าอย่าเชื่อข่าวลือเหล่านั้นเกี่ยวกับเขา แต่ตัวเขาเองอะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเว้ยว่าไอ้ข่าวลือที่เขาได้ยินเกี่ยวกับคุณมา มันจริงหรือมันไม่จริงวะ อะไรประมาณนี้ เหมือนเขาอยากบอกให้คุณเชื่อใจเขาแทนที่จะเชื่อคนอื่น เออ แต่ตัวเขาเองอะกลับไม่เชื่อใจคุณ อย่างที่ควรจะเชื่อ แล้วก็เหมือนหูเบาไปฟังคนอื่นประมาณนี้ค่ะ อัน อันนี้คือเป็นข้อความที่ ที่เค้กบอกคุณได้นะ อืม อะไรอีกคะ แล้วก็คนเดียวที่เขาต้องการนะ ในชีวิตเลยคือคุณ ไม่มีคนอื่นไม่มีใครทั้งนั้น คนเดียวที่เขาอยากให้มีอยู่ในชีวิต อยากคุยด้วยมากที่สุดตอนเนี้ย แต่เขาดันไม่คุยอ่ะ คือคุณ เออ แปลกเนาะ ก็คืออีโก้ค้ำคอนั่นแหละ คืออยากคุยด้วย แต่ว่า ไม่ทักมา ไม่คุย ต้องการคุณ ก็ทำเป็นแบบ ไม่ต้องการอยู่ได้ อะไรประมาณนี้ค่ะ นี่คือสิ่งที่เขาอยากบอกนะคะ โอเค ไปต่อนะกับเพื่อนๆที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์สิงห์นะคะ คนที่อยู่ในใจคุณตอนนี้เขามีอะไรอยากบอกคุณคะ เขาอยากถามคุณว่าคุณแคร์เขาบ้างไหม เคยแคร์เขาบ้างหรือเปล่า แคร์เขาเหมือนที่เขาแคร์คุณบ้างหรือเปล่า คือเคยแคร์เขาบ้างไหม อืม แคร์ความรู้สึกเขาบ้างไหม เขาไม่เคยต้องการใครเลยนอกจากคุณ ในชีวิตเขาอะ คุณคือคนเดียวเลยที่ เขาอยากอยู่ด้วย อยากใช้ชีวิตด้วย อยากให้เป็นเนื้อคู่ คุณเป็นคนเดียวเลยที่เขาต้องการในชีวิตนี้ ถามว่าเฮ้ยในชีวิตนี้เนี่ย คนเราจะต้องการเงินอาหารนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ย คือนอกจากปัจจัยพื้นฐานแล้วอะ เขาต้องการคุณ อืม เขาอยากบอกอีกว่าความรักครั้งเนี้ย มันทำให้เขา รู้สึกกลัว เพราะเขารักคุณมาก รักมากแบบที่ทั้งสุขทั้งทุกข์ในเวลาเดียวกันนะคะ อืม แล้วก็ เขายังอยากบอกคุณอีกว่า คุณอย่า อย่าไปฟังคนอื่น อย่าไปเชื่อคนอื่นได้ไหม อย่าไปปรึกษาใคร แล้วก็ เอาคำปรึกษาเหล่านั้นน่ะมามีผลกระทบกับความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ย คืออยาก อยากให้เรื่องระหว่างคุณกับเขาเป็นแค่เรื่องระหว่างคนสองคน ไม่ใช่ว่าคุณไปฟังคำคนอื่น ไปแบบแคร์สายตาคนอื่น แคร์คำพูดคนอื่น แต่คนที่ ที่คุณควรจะแคร์ ซึ่งก็คือเขาอ่ะ คุณกลับไม่แคร์ อืม ประมาณนี้นะคะ นี่คือสิ่งที่เขาอยากบอกคุณเนาะ โอเค ไปต่อนะคะ กับเพื่อนๆที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์กันนะคะ คนที่อยู่ในใจคุณตอนนี้เขาอยากบอกคุณว่าอะไรคะ เขาอยากบอกคุณว่าคุณถามใจตัวเองดีๆนะว่า คนที่คุณต้องการ คนที่คุณรัก สิ่งที่คุณอยากได้อยากมี คนคนนั้นน่ะ ที่คุณอยากให้อยู่เคียงข้างเป็นเนื้อคู่เป็นอะไรเงี้ย จริงๆแล้วอ่ะ คุณต้องการคนแบบไหน คุณถามใจตัวเองดู คือเอาให้แน่ใจ อย่าให้ความหวังคนอื่นไปทั่ว อะไรประมาณนี้ค่ะ เออ นี่คือสิ่งที่เขาอยากบอก แล้วก็เขาอะพยายามที่จะเหมือนขอคำแนะนำมั้งจากคนที่เขาไว้ใจเชื่อใจหรือคนที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องราวของคุณนะคะ คือเค้กรู้สึกว่าสิ่งที่เขาอยากบอกคุณนะ คือถ้าคุณไม่รักเขาเขาพร้อมพร้อมที่จะเดินออกไปจากชีวิตคุณ เออ อันนี้คือสิ่งที่เขาอยากบอกคุณนะคะ แล้วก็เขายังอยากบอกคุณอีกว่าสำหรับเขาแล้วอะคุณเหมือนการได้เจอคุณอะมันเหมือนได้เจอคนที่ใช่ ได้เจอคู่แท้ ได้เจอเนื้อคู่อะไรเงี้ย เหมือนเราเคยรู้จักกันมาก่อนอะไรเงี้ย อันนี้คือสำหรับเขา แต่คือเขาก็อยากถามคุณกลับอะว่าแล้วสำหรับคุณล่ะ เขาเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณไหม อืม เนี่ย ถ้าเกิดว่าในระหว่างเนี้ย คุณยังตอบตัวเองไม่ได้ เขาจะให้พื้นที่คุณนะ เขาจะเงียบ คือเขา เขาจะให้เวลาคุณได้คิดอะ ให้พื้นที่คุณ ให้เวลาคุณได้คิดได้ทบทวนว่าจริงๆแล้วใจคุณอะต้องการอะไร ต้องการใครกันแน่ และถ้าคุณได้คำตอบ คุณก็ค่อยติดต่อเขาไป ทักเขาไป ตอนนี้เขาจะเหมือนกับขอถอยห่าง ขอถอยออกมาเพื่อให้คุณได้ ได้มีพื้นที่ ได้ใช้เวลาในการคิดทบทวนใจตัวเองว่าจริงๆแล้วอะคุณรู้สึกยังไงกับเขา หรือว่ารู้สึกยังไงกับใคร อืม ประมาณนี้นะคะ โอเค ไปต่อนะกับเพื่อนๆที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ตุลนะคะ มาดูกันว่าคนที่คุณนึกถึงตอนนี้นะคะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณเนาะ เขาอยากถามคุณว่าเรื่องระหว่างคุณกับเขาอะตอนเนี้ยมันจบแล้วจริงๆใช่ไหม หรือมันยังมีภาคต่อ คือมัน มัน มัน มันจะ เรื่องของเรามันจะไม่มีตอนต่อไปแล้วใช่ไหม อะไรประมาณนี้ นี่คือสิ่งที่เขาอยากรู้นะคะ เขาอยากบอกคุณนะว่าเขารักคุณจริงๆ แล้วก็เขา เขาจริงจังมากในความสัมพันธ์นี้อะค่ะ แล้วก็เขาพร้อมที่จะเปลี่ยนตัวเอง พร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อคุณ เพื่อให้ความสัมพันธ์นี้มันไปรอด เขาไม่เคยต้องการคนที่สมบูรณ์แบบ คนรวย หรือว่าคนเพอร์เฟกต์อะไร เขาต้องการคนที่ คนที่เขารัก แล้วก็รักเขา อืม นี่คือคนที่เขาต้องการนะคะ แล้วก็คือไพ่มันออกมาแบบนี้ ถ้าเกิดว่าตัวคุณน่ะ เคยพูดว่า เออ เราก็ยังไม่ได้เป็นอะไรกันนะ หรืออาจจะคบกันแล้วแหละ แล้วก็รู้สึกว่า อืม หมด passion หรือเปล่า นั่นนี่ เราควรที่จะไปลองเปิดใจ คบหาคนอื่น หรือมองหาคนอื่นดูดีไหม อะไรอย่างเงี้ย ตัวเขาอ่ะอยากบอกคุณว่า ถ้าคุณพูดออกมาแบบเนี้ย เออ งั้น งั้นคุณก็ไปลองเรียนรู้คนอื่นเถอะ นี่คือสิ่งที่เขาอยากบอกคุณ เค้กมองว่ามันมาจากจุดที่หนึ่ง ถ้า ถ้าเขาจะพูดว่า เออ งั้นคุณก็อย่า ถ้า ถ้าอยากเปิดใจให้คนอื่นน่ะ งั้นคุณก็ไปเถอะ อะไรเงี้ย เขา เขาพูดมาจากหนึ่ง ประชดนะคะ สอง เขารู้สึกว่าเขาก็แสดงออกให้คุณเห็นชัดเจนอะว่าเขาจริงจัง แล้วก็จริงใจกับคุณมากแค่ไหน ถ้าคุณยังอยากมองหาตัวเลือกอื่น งั้นคุณก็มองไปเลย เขาก็ยังอยู่ตรงนี้แหละ แต่ถ้าวันหนึ่งคุณหันกลับมาแล้วคุณไม่เจอเขา นั่นก็คือเขาเลือกที่จะไปนะ อืม ประมาณนี้นะคะ นี่คือสิ่งที่เขาอยากบอกคุณในวันนี้เนาะ โอเค ไปต่อนะคะ กับเพื่อนๆที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์พิจิกนะคะ พิจิกเนาะ ตัวเขาอยากจะบอกคุณว่าอะไรคะ คนในใจคุณ เขารู้สึกกลัวที่จะทักไป เขารู้สึกกลัวที่จะพูดคุยกับคุณนะคะ เพราะเขาไม่รู้ว่าคุณน่ะอยากคุยกับเขาไหมเขารู้สึกว่าตอนนี้เขาควรจะระมัดระวังทุกคำพูดทุกการกระทำ แล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาควรจะอยู่ให้ห่างจากคุณอะ อืม เหมือนกับคุณไปพูดอะไรว่าคุณรำคาญเขาอะไรอย่างงี้หรือเปล่า เออ เขาก็เลยเหมือนกับว่า งั้น งั้นเขาคุยกับคุณน้อยลงก็ได้ ให้พื้นที่คุณ ให้อิสระคุณ ให้คุณได้มีโลกส่วนตัว ได้มีพื้นที่ของคุณอะไรเงี้ย มันเหมือนกับ เออ เขารู้สึกว่าเขารักคุณชอบคุณเหมือนเดิมนะ แต่เขาขอรักคุณชอบคุณอยู่ห่างๆแล้วกัน คุณจะได้ไม่อึดอัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม เขาอยากรู้ว่าท้ายที่สุดแล้วอ่ะ คุณจะเลือกเขาไหม หรือคุณจะเลือกใคร หรือคุณจะเลือกคนอื่น คุณเป็นความสุขของเขา เป็นคนที่เหมือนกับ ทำให้วันที่หม่นหมองของเขามันสดใส เฮ้ย นึกถึงเพลงนั้นเลยอะ เธอทำให้ท้องฟ้าฉันเป็นสีคราม เธอทำให้เส้นทางน่ากลัวมันสดใส เดินในอุโมงค์มืดมน เธอคือแสงสว่าง เอ้ย เพลงอะไรเนี่ย อยู่ดีก็ขึ้นมาในหัว ประมาณนั้น ประมาณนั้น นี่คือสิ่งที่เขาอยากบอกคุณนะคะ โอเค อ่ะ ไปต่อ <laughs> ไปต่อกับเพื่อนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ธนูนะคะ อ่ะ คนในใจคุณตอนนี้เขาอยากบอกคุณว่าอะไรคะ เขาอยากชวนคุณไปกินข้าว อยากชวนไปดื่ม อยากชวนไปเที่ยว จะได้ทำความรู้จักกันมากขึ้น เออ เขาอยากขอโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ อยากทำความรู้จักคุณจริงๆนะ คืออยาก อยากรู้จักในมุมชิลๆสบายๆอะค่ะ อีกในนึงนะ ถ้าคุณอายุ สิบแปด บวกขึ้นไปเนาะ ก็ เขาอยากมีช่วงเวลาดีๆกับคุณ อยากมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกัน อยากมีช่วงโมเมนต์โรแมนติกกัน อะไรอย่างเงี้ย เออ สองต่อสอง อืม นี่คือสิ่งที่เขาอยากบอกนะคะ แล้วก็ ตัวเขาอะ ถ้าก่อนหน้านี้เขาเคยเงียบหรือขอเวลาหรืออะไรเงี้ย เพื่อที่จะไปคิดทบทวนอะ ตอนนี้เขาได้คำตอบแล้วนะ ในเรื่องของคุณนะคะ มันเหมือนกับว่า เหมือนถ้า ถ้าก่อนหน้านี้เขาเงียบไปหรืออะไรเงี้ย เขาอยากบอกคุณว่าตอนเนี้ยเขาพร้อมแล้ว ที่จะคุยกับคุณอีกครั้งหนึ่ง พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ พร้อมที่จะกลับมาสานสัมพันธ์กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม แล้วก็เขาได้ค้นพบแล้วว่า คุณคือความสุขของเขา เขาให้ความสำคัญกับอิสระและความสุขของตัวเองมาก เอ่อ แต่คราวเนี้ยพอมันเหมือนกับเขาถอยห่างจากคุณเพื่อที่จะขอเวลาให้ตัวเองมีอิสระได้นั่นได้ทำนั่นทำนี่อะไรเงี้ย มันกลายเป็นว่าอ้าวชีวิตเหมือนขาดอะไรไป เหมือนชีวิตไม่มีความสุขอะไรเงี้ย กลายเป็นว่าเขาได้ค้นพบว่าการที่ได้คุยกับคุณเจอคุณกินข้าวด้วยกันใช้เวลาร่วมกันหรือบางคนเคยมีความสัมพันธ์กันแล้วอะค่ะ แบบลึกซึ้งอะ นั่นแหละ การได้มีคุณในชีวิตมันคือความสุขของเขา อืม เขาก็ได้ค้นพบในสิ่งนี้นั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาอยากบอกคุณในวันนี้เนาะ โอเค ก็ขอบคุณมากๆที่เข้ามาฟัง เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ